Discovery's four computers now have primary control of critical vehicle functions.
Discovery Houston, press to A T O.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อาร์มสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ตรงไหนวะเออ twenty-five hour by กระเทียม Service นะครับ วันนี้เราอยู่กับกระเทียม Service นะเช่นเคยครับ วันนี้เรามีเจ้าอะไรวะ
BYD Atto ทรี ครับผม
เหรอตกลงเป็นเจ้าโต้นะ
ใช่ใช่ Atto
ที่ผ่านมาเรียกแต่อะไรวะแอดออโต้
ออตออตอโต้
ตกลงมาเรียกแอตโต้
Atto
อัตโต้
Atto
ตกลงอัตหรือแอด
S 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 A T
สุดท้ายแล้วมันคือ BYD ที่อ่าเป็นกึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเซกกึ่งกึ่ง เอส ยู วี เนาะ
ใช่ครับใช่
ที่ แต่งแล้วหล่อเหลาอาการมากนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันพลาดไม่ได้อยู่แล้วที่ทางกระเทียม Service นะครับเราจะมารีวิวเจ้าชุดแต่งของ BYD ไม่ใช่ซิลกูจะไปซิลแล้วเมื่อกี้จะไปซิลอยู่แล้วจะไปซิลอยู่แล้วซิลมีให้ดูแต่ใจเย็นๆก่อน
Atto สาม
Atto สามนะฮะก็เดี๋ยวให้นี่เลย
สวัสดีครับผมชวดกระเทียมอีวีนะครับ
นี่ ชวดกระเทียมส่วนอ่าเดี๋ยวให้ชวดกระเทียมเนี่ยนะตอนนี้นี่ผมมีผู้ช่วยทางมาดูเรื่องการตกแต่งรถยนต์ของทางเจ้า อี วี Car นะ
พาร์ท อี วีพาร์ท
แน่ให้พี่ชวดกระเทียมเราแนะนำเลยว่าคันเนี้ย
อี วี ครับผม
คันเนี้ยแต่งอะไรลงไปบ้างนะครับนะเบื้องต้นเราฮะ
โอเค เริ่มเลยนะ เริ่มเลยไหม
ได้
โอเคครับ
ได้เลย
คันนี้ออกมาจะครบหนึ่งขวบแล้วครับ
หนึ่งขวบ
ใกล้จะหนึ่งขวบแล้ว
เราออกมาแต่งกันนานขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ไม่เสร็จสักทีเห็นไหมล่ะ ดังคอนเซปต์ไหมล่ะ
<laughs> ตามคอนเซปต์เลย
ตามคอนเซปต์นะครับ
เป็นไงบ้าง
อันนี้ที่เห็นตอนนี้เลย
อ่า
ลิ้นหน้า
อ่ะ
เอ่ออันนี้บอกก่อน ที่เราทำเรามีทั้งเทสลา
อ่า
ว าย สาม
อ่า
แต่ตัวเนี้ย
เออ
เป็นชิ้นงานที่มันใหญ่กว่าเทสลามากๆเลยใช่ครับราคามันเลยนะ
โอ้อันนี้ใหญ่กว่าเทสลามาก นะ
มันเลย
ราคา
ค่อนข้างจะสูงกว่าเพราะ
จริงๆดูดูดูแล้วเนี่ยมันก็พอๆกับราคาของเทสลานะราคาเราเปิดไปเนี่ย
แต่บางคนเขาว่าทำไมอุ้ยราคาเหยียบเหยียบกับเทสลาอะไรไง
โอ้โหเทสลาเป็นลิ้นแค่ลิ้นเองนะแต่อันนี้เป็นเป็น
ก็นี่มันเริ่มเทิมดูสิ
นี่ชิ้นเริ่มเริ่มนะนี่มันมีทั้งลิ้นโผล่ขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะ
ใช่ครับดูนะ
ใช่ครับ
ดูมิติดูเหลี่ยมดูลายเส้นนะครับมันรับกับรถมากพี่อ้ำเขาออกแบบมาอย่างตั้งใจและปราณีตมากนะครับ
อ่า ใช่ เราเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้นเลยนะครับ
แล้วไปกันต่อที่นี่นะครับคิ้ว
อืม
คิ้วไฟหน้า
คิ้วไฟหน้า
ไอ้ทำให้เป็นเหมือนมีลูกกระตามาครับ
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่สิ
เออใช่ดิเออ
เพราะเพราะคันนี้ที่จีนก็เปรียบเป็นเหมือนมังกร
อ๋อเขาออกแบบมาเป็นมังกร
ใช่ ใช่เพราะว่าครีบตรงนั้นเป็นเกล็ดมังกร
โอ้โหไม่เคยรู้เลยเนี่ยสักแต่ทำอย่างเดียวเลยกู
ใช่ครับเขาทำเป็นมังกรนี่ดูดูคิ้วดูตานี่คือ
เอ
มังกรเห็นไหม
อแต่ตอนนี้เท่าที่รู้นะอันนะตอนนี้มาเห็นมันโล่งๆอยู่เนี่ย
<laughs>
นะ เดี๋ยวเนี่ย ได้แกะออกแน่ๆใช่แต่เรายังทำไม่ทันอ่ะไปชิ้นต่อไปกันเลย
โปรเจกต์ต่อไปครับ โอเคครับผมอ่าอันนี้พ่นสีอย่างเดียวนะ
อ่ะพ่นสีอย่างเดียว
โอเคครับ
นี่
มาต่อกันที่ครอบกระจกข้างนะครับ
อ่า
หนึ่งคู่เห็นไหม
ขาดไม่ได้นะตรงนี้คือกระเทียม Service เราส่วนใหญ่เนี่ยเราจะให้ความสำคัญที่ครอบกระจกมาก
ครับ
แล้วก็บอกตรงว่าไอ้ตัวครอบกระจกเนี่ยจะเป็นทุกรุ่นจะเป็นรุ่นไหนก็ตามแต่เนี่ยเราซื้อง่ายขายคล่องมาก
ใช่ครับ
มาถึงข้อแปะข้อแปะข้อแปะถัดไปก็จะเป็นไอ้นี่เลยเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตข้างตัวนี้ด้วยความที่ว่ามันเปิดประตูอ่า มันเปิดประตูงี้ ทำให้สเกิร์ตข้างเนี่ยด้านข้างเนี่ยตอนหนึ่งข้างนะครับมันแบ่งเป็นสี่ชิ้นย่อย สี่ชิ้นย่อยเนี่ยเขาจะรวมร่างให้เป็นสเกิร์ตข้างหนึ่งชิ้นนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าประตูมันเปิดแบบ มันเปิดแปลกๆตั้งแต่ทำรถมาประมาณสักสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดปีประมาณเนี้ยเพิ่งเคยเห็นว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากมากนะที่ที่จะทำยังไงที่มันจะเปิดออกมาไม่ขัดไม่ไม่มีการติดไม่มีอะไรแล้วก็ออกมาได้ลงตัวชิ้นต่อไปเรามาที่สปอยเลอร์ก่อนนะครับสปอยเลอร์เนี่ยโอ้โหเราเมื่อกี้นั่งเถียงกันพี่ตกลงสปอยเลอร์พี่มีกี่ชิ้นบางคนก็มานั่งเถียงกันนะเว้ยว่าเฮ้ยสปอยเลอร์เนี่ยสปอยเลอร์เนี่ยมันต้องเป็นชิ้นหนึ่งชิ้นดิแต่ขอโทษสปอยเลอร์กระเทียม Service มีสองชิ้นอ่ะทำไมถึงสองชิ้นแล้วเนี่ยมีคนมาเถียงเนี่ยอ่ะตกลงนับได้กี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
นับยังไง
นี่มันไม่นับยังไงให้ได้ชิ้นเดียวอะ นับยังไงอะ เนี่ยมันจบแค่นี้นะ ฮะสั่งชิ้นเดียวได้แล้วคุณใช้ชิ้นเดียวได้
ติดข้างเดียว
ไม่ติดผมไม่ติดอยู่แล้วไม่ติดได้หมดนะครับสปอยเลอร์เนี่ยมันแยกเป็นสองชิ้นเพราะว่ามันก็ออกเป็นซ้ายขวาผมดีไซน์อย่างนี้อ่ะ
อ่าฮะ
แล้วผมอยากดีไซน์อย่างนี้ผมอยากให้มันเป็นสองชิ้นน่ะ
ครับ
ถูกป่ะชิ้นหนึ่งในตลาดมันก็เยอะแยะแล้วอ่ะผมอยากให้เป็นสองชิ้นแน่นอน คาร์บอนไฟเบอร์
ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เคียวคาร์บอนนะครับถัดมาล่วงลงมาเลยฟึบอะไรอาจารย์ทวดอันนี้
คาดเอว
อ่า
เราเรียกว่าคาดเอว
คาดเอวคาดเอวครับจริงๆแล้วมันก็คือคาดเอวนะเพราะว่าคาดเอวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมาโผล่ตอนยุคช่วง ที่ที่ที่พระผมทันทันนะก็จะเป็น Nissan จู๊กมันชอบมีคาดเอวกันเว้ยมีคาดเอวกันแล้วติดออกมาเฮ้ยแม่งหล่อว่ะบางคนอาจจะแบบไม่ชอบข้างบนไม่ชอบสปอยเลอร์ด้านบนเออแต่ว่าเออคาดเอวสวยว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าเราทำคาดเอว
อ่าฮะ อ่าครับ อืม เพิ่มเพิ่มมิติขึ้นมานะ
เพิ่มมิติขึ้นมาหน่อยแต่มันก็สุดท้ายแล้วก็ออกมาดูดีนะครับ
ครับผม
คาดเอวนี่ก็คาร์บอนไฟเบอร์เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วงานของพวกเราเนาะก็จะเน้นไปทางคาร์บอนไฟเบอร์อยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยแน่นอนงานสีเราก็ทำนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับชุดนี้ชุดนี้เหมือนกัน
งาน อ่า
มีทั้งงานสีและงานคาร์บอนนะครับ
ใช่เรามีทั้งเรามีทั้งเรามีทั้งสองสองแบบอยู่แล้วนะครับหรือใครจะเอางานดิบก็ได้นะเราก็ขายนะอ่างานดิบเนี่ยคือไปดิบๆเลยนะ
ไม่ขัดเลย
ไม่ต้องขัดไปอย่างนั้นเลยอาจารย์ทวดถัดมานี่โอ้โห
ครับผม diffuser หลังครับ
ไอ้นี่นะบอกเลยนะโอ้โหตัวใหญ่
ชิ้นบะเอง
ตัวใหญ่มากทำก็ยากชิ้นงานก็ใหญ่แต่ลูกค้าถามว่าทำไมแพงจังคือด้วยความเนื้องานคืออยากจะให้เห็นเนื้องานก่อน
ครับ
ใครยังตัดสินใจไม่ได้เงี้ยว่าเฮ้ยโอ้โหพี่ทำไมราคาคาร์บอนมันแพงจังขอเข้ามาดูงานหน่อยได้ไหมมาดูได้นะใช่ไหม
นัดได้เลยนัดได้เลย
เรามีเวลานั้นมาดูได้เลยเพราะเรามีชิ้นงานอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับมัน คือทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมมันถึงแพงจังทำไมราคามันสูงกว่าท้องตลาดพี่
ครับ
คืองานของเรามันเป็นงานงานไฟเบอร์งานไฟเบอร์ทำสีมันก็ชิ้นใหญ่อยู่แล้วงานคาร์บอนมันยิ่งมันก็ยิ่งอ่าเขาเรียกว่าวัสดุอุปกรณ์มันก็ยิ่งแพงขึ้นเพราะนั้นเนี่ยของเรามันจะคือต้องรบกวนลูกค้าหรือว่าแฟนรายการที่ติดตามชมอยู่เนี่ยว่าผมอยากจะบอกว่า
อ่าฮะ ครับ ถูกต้อง
อ่าวัตถุดิบอะราคามันต่างกันพลาสติกเนี่ยมันงานมันค่อนข้างจะราคาอ่าทุนเขาค่อนข้างค่อนข้างจะน้อยนะครับส่วนแต่ส่วนงานคาร์บอนเนี่ยโอ้โห
ต้นทุนสูงขึ้น
มันต้นทุนมันสูงวิธีการทำมันไม่ได้ปั๊มปึ้ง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 ออกมาแล้วพ่นสีได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นเพราะนั้นเนี่ยก็อยากให้ลูกค้ามาดูมาเลือกชมกันก่อนนะครับเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นเจ้า
ใช่ ใช่ครับ
BYD Atto
ถามหน่อยถามหน่อย
อ่ะ
มีโปรเจกต์อะไรเพิ่มไหมคันนี้
มีโปรเจกต์อะไรเพิ่มไหมแน่นอน
มีอะไรบ้างครับพี่
คันนี้
เล่าให้ฟังหน่อย
บอกไปบอกคร่าวๆก่อนว่าคันนี้เดี๋ยวมันจะเข้าไปจอดอยู่ในงาน อี วี Car
เฮ้ย
ซึ่งนะซึ่งงาน อี วี Car อยู่ที่ไหนคือจะเริ่มตั้งแต่วันที่ชิบหายแล้วเมื่อกี้นี้
มันไม่ใช่งาน อี วี Car มัน Motor Expo เลยนะ
ไม่เอาโทษทีมันเป็นเออมันเป็นการโชว์รถ อี วี Car
Motor Expo แต่ว่าไปอยู่ในโซนอี
เออมันเป็นการโชว์รถอี
วี
วี Car เออมันเป็นงานโชว์รถ อี วี Car ซึ่งเจ้าของงานเขาเนี่ยคืองาน Motor Expo สองศูนย์สองสามใช่ไหมปีนี้อ่าเกือบตาย
สามใช่ ถ้าถ้าสองนี่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วสองศูนย์สองสามนะครับแล้วก็จะไปอยู่ในงานจอดให้ทุกคนที่ ชื่นชอบเจ้า Atto หรือคนที่มีรถอยู่แล้วและอยากจะแต่งยังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้ออะไรจะซื้อดีไหมจะซื้อชุดแต่งตัวไหนอะไรยังไงถ้าอยากเห็นคันนี้ตัวเป็นๆ ไปดูในงานได้จอดอยู่ในงานเลยสิบ สิบกี่วันวะสิบเอ็ดวันประมาณนี้ใช่ไหมสามสิบตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกายนถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคม ไม่มีใครแก้กูเลยเนี่ยให้กูไปคนเดียวเลยธันวาเออมันจะจอดตั้งแต่สามสิบพฤศจิกายนนะครับถึงอ่าสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ
แล้วก็ต่อด้วยอันอัพต่อ
ฮะ
อันอัพอ่ะ
เดี๋ยวไป Under Up ด้วย
อ่า
Under Up ด้วยเหรอ
คันนี้ไป Under Up ด้วยงานของพี่เอกคอนเนคชั่น
แล้วก็รถซิ่งขึ้นตึกปีหน้า
โอ้เฮ้ยมึงจะได้ขับไหมเนี่ยคันนี้ฮะ
เอ้ยมัน
<laughs> มันไม่ใช่คันนี้คันเดียวหรือเปล่า
มาอ่ามันไม่ได้คันนี้คันเดียว
อ่าเอา
เราก็มีหลายคันถ้าเฉพาะในงานมอเตอร์มอเตอร์เอ็กซ์โปนะครับเราจะไปจอดรถอ่ารถไฟฟ้าไปจอดสองคัน
ครับ
อ่ามี BYD Atto สาม และ BYD Seal ซึ่งเป็นรถยอดฮิตตอนนี้ในเมืองไทยแม่งโคตรฮิตเลยตอนนี้เรากำลังแต่งอยู่แต่เรายังไม่ให้ดูนะเดี๋ยวเราจะเห็นในคลิปถัดๆไปซึ่งแน่นอนก่อนวันที่จะไปจอดงาน Motor Expo อยู่แล้ว
ครับ
นะครับและถามว่าที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี้ย จะทำอะไรเพิ่มไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันแน่นอนครับจะมีฝากระโปรงหน้า
เฮ้ยเราให้ฟัง
ใครที่แบบว่าโหย มันยังโล้นอยู่เลยพี่มันต้องเป็นมีฝากระโปรงหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูเลยว่ามันจะออกมาแบบไหน
ครับ อือหือ
ให้ดูได้เลยถ้านะครับถ้าผมทำทันนะ โอ้นี่อย่างนี้ ถ้าเจ้าของงานอ่ามอเตอร์เอ็กซ์โปดูอยู่เนี่ยแบบเกาเลยเฮียกูจะเอา
มึงจะทันไหมวะ
จะเอางานอ้ำกระเทียมมาจอดดีไหมเนี่ยมันพูดยังไงของมันวะเนี่ยไปดูกันในงานได้นะ
ครับฝาอย่างเดียวเหรอ
ฝาอย่างเดียวเหรออ่ะบอกบอกแค่ฝาก่อนเดี๋ยวถ้าไม่ทันเนี่ยนะอายเขานะเราต้องเก็บไว้บ้างแต่แน่นอนมีเซอร์ไพรส์
อ่าโอเคโอเคที่เหลือเก็บไว้บ้างนะ เออเออโอเค โอเค ไม่ใช่เก็บไว้ว่าเป็นเอ่อเซอร์ไพรส์หรืออะไรนะ
อ่า
กลัวทำไม่ทัน
กลัวทำไม่ทันเลยบอกว่านี่ตอนนี้นะครับที่เราทำอยู่เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหวันนี้หนาแน่นมากเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ก็อย่าพึ่งเข้ามานะหลีกเลี่ยงหน่อยเออละ
เรากำลังเร่งให้ทันไปออกงานอยู่
ใช่เรากำลังเร่งอยู่งานลูกค้าที่สั่งสั่งกันมาแต่ก็สั่งกันมาได้นะครับ
สั่งได้ครับสั่งได้เดี๋ยวจัดคิวให้
สั่งได้สั่งได้ตรงนี้ทางทางร้านเรานะครับก็ยินดีต้อนรับสุภาพชนและคนมีตังค์อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ไปท่านั้นเลยนะ
ดีครับดี
นี่ครับยังไงก็เนาะ ฝากติดตามนะครับใช่ไหม
ครับผม
กดทำอะไรบ้างวะทำติดตามแล้วเนี่ยปกติท่องเออ
กดไลค์กดแชร์กดอะไร
อ่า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 ใช่
อะไร เราจะมีตอนนี้นะครับมีเพจกระเทียม Service นะครับ
อืม
แล้วก็มีเพจ ยี่สิบห้า hour by กระเทียมนะครับ
อ่า
แล้วก็เรามีเพจน้องใหม่เป็น อี วี Car by กระเทียมนะครับ
ครับ
อันนี้ขึ้นมาเพื่อ part อี วี โดยเฉพาะนะครับ
อืมเรา
สนใจติดต่อมาได้กดไลค์กดแชร์ติดตามข่าวสารไว้ได้นะครับผม
ใช่เพราะว่าเราเราจะเบื้องต้นเราที่เราแยกออกมาเนี่ยเพราะว่าเราจะได้ให้เห็นชัดเจนเวลาคุณลูกค้าทุกท่านหรือ เอฟ ซี รายการเนี่ยได้เลือกดูว่าเฮ้ย จะได้เขาเรียกอะไรวะจะได้เลือกง่ายขึ้นอ่าโอเคจะติดฟิล์มติดนู่นนั่นนี่แต่งอะไรมาอ่ามา
ถูกต้องใช่ อ่า
ยี่สิบห้า นะ
ถูกต้องครับ
อยากถ้ามุดเราขับ อี วี car อย่างเงี้ยเราก็เอ้ยเรา search อี วี car เลยมันก็จะง่ายกว่านะครับ
ใช่ครับผม
แต่ทั้งทั้งสามช่องทางเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอ่าผลงานจากทางทางพวกเรานี่แหละครับกระเทียมเซอร์วิสหลักๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพเรื่องการออกแบบดีไซน์คุณภาพการรับประกันสินค้ารับประกันยันคุณทิ้งรถเลยไม่ต้องห่วงนะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนี่ต่อไปแบบที่บอกตั้งแต่คลิปก่อนก่อนก่อนหน้านี้นะว่าเดี๋ยวเราจะเจอ
ใช่ครับ ครับ
คนหน้านี้
จะมาบ่อยหน่อย
มาบ่อยหน่อยนะครับนะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอ้ำกระเทียมชวดกระเทียมยี่สิบสี่ hour by กระเทียมกระเทียมสวิตและน้องใหม่ อี วี Car by กระเทียมสวิตครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีคัรับ
ขอบคุณครับขอบคุณคร บ